เดินแล้วเมื่อกี้เดินฝากด้วยนะจากศรีราชาพรรคเพื่อไทยนะครับ ฝากด้วยนะครับ ศักดิ์ศรีราชาพรรคเพื่อไทยนะครับค้าขายร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะครับเอาเพื่อไทยมาเศรษฐกิจจะได้ดีขึ้นนะครับตอนนี้ค้าขายเป็นยังไงครับ เหลือกี่เปอร์เซ็นต์ลองเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ ตลาดตรงโน้นบอกเหลือ 30% สดนะครับ กับผักผลไม้ดีกว่าของแห้งเสื้อผ้าแย่แย่เนี่ยไปเดินตลาดนัดเนี่ยเสื้อผ้าขายไม่ได้ ของใช้วันนี้ทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยได้มีมตินะครับ ให้ผมเองนั้นเป็นว่าที่ผู้สมัครพรรคเพื่อไทยเขต1อ่างทองนะครับในส่วนของเขต1นั้นเป็นผมชูศักดิ์ศรีราชานะครับแล้วก็เพ็ญชิสาหงส์อุปถัมภ์ชัยอดีตสส สมัยไทยรักไทยสมัยพลังประชาชน ทางพรรคทางคณะกรรมการพรรคเนี่ย ประกาศสสเพ็ญชิสาเป็น ผู้สมัครว่าที่ผู้สมัครในระบบบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยครับส่วนเขต2นะครับเขต2พรรคยังไม่ได้ประกาศรับรองนะครับแต่ในพื้นที่เขต2ของจังหวัดอ่างทองครับมีนายชวกรศรีราชาซึ่งเป็นบุตรชายของผมนะครับไปเดินหาเสียงอยู่คนเดียวนะครับเราหาเสียงมาประมาณ5 เดือนแล้ว นะครับพรรคเพื่อไทยเรามุ่งในเรื่องของการ พัฒนานะครับการส่งเสริมนะฮะในเรื่องของเศรษฐกิจในเรื่องของอาชีพในเรื่องของปากท้องพูดง่ายๆเลยนะครับปากท้องประชาชนนั้นเป็นเรื่องสำคัญนะครับอย่างอื่นนั้นจะตามมานะครับในเรื่องของค่าแรงนะครับอาจจะดูว่าพรรคเพื่อไทยกำหนดค่าแรงขั้นต่ำไว้600 บาทนั้นนะครับแต่อย่าลืมนะครับ ปี60ปี70นะครับภายในปี70นั้นผมคิดว่า สำหรับส่วนตัวนะครับยังกำหนดต่ำไปหน่อยแต่เมื่อพรรคมีมติอย่างนั้นนะฮะที่บอกว่าอย่างนี้เพราะอะไรครับทุกวันนี้นะครับแรงงานนะครับกรรมกรก่อสร้าง450 อัพ นะครับช่างตอนนี้ต้องมี800บวก450หารลงมาสิครับ นะฮะ600เกินแล้วครับตอนนี้เกินแล้วดังนั้นเนี่ยผมเชื่อมั่นว่าพรรคเพื่อไทยทำได้แน่นอนนะครับผมเชื่อเลยแหละว่าภายใน2 ปีถ้าพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลไม่ต้องถึงปี70แล้วครับผมเชื่อมั่นอย่างนั้นว่า600นี่ได้แน่นอน